สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าแล้วจ้าพี่น้อง ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสแพรวพราว พระเอกกับนางเอกพี่น้อง น้องซันวงศธร บางสิ่งที่เราชอบแต่ไม่ใช่ บางสิ่งที่เราใช่แต่ไม่ชอบ คนที่โชคดีคือชอบในสิ่งที่ใช่ งงไหมล่ะว่าซั่นพี่น้อง แม่นน้องซันล่ะพี่น้องจ้า FC ก็เข้ามาคอมเมนต์รัวๆเลยพี่น้องนะ ฮักคักพระเอกกับนางเอก หล่อสวยมากพี่น้อง ขอบคุณเสื้อคู่ด้วยนะคะ พระเอกน้องซันก็เข้ามาคอมเมนต์พี่น้องจ้า FC ก็เข้ามาคอมเมนต์ ฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ ต่อจากนี้ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆ มีแต่ปาฏิหาริย์นะคะ รักนะคะ แพรวพราว and ซัน น่ารักที่สุดเลย รักรักค่ะ พระเอกนางเอก ดูแลกันตอนที่มีโอกาส น้องซันมาดี มาเพื่อสร้างสรรค์ ผสมกับวงแพรวพราว ขอให้งานปังๆ คู่จริง คู่จิ้น ก็แล้วแต่รักทุกอย่างที่เป็นแพรวพราว น่ารักเกินต้าน พระเอกนางเอก น่ารักที่สุดเลย แม่นอีหลีพี่น้องจ้า น้องซันมาแรง บอสแพรวพราวลาวก็เก่งอยู่แล้ว น้องซันก็เอนเตอร์เทนเก่งทั้งสอง โอ้ย สุดยอดมากพี่น้องจ้า น่ารักที่สุดเลย เคมีตรงกัน ทำอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง เฮงๆ ปังๆ นะคะ ใส่เสื้อคู่แล้วสวยหล่อมากค่ะ แม่นพี่น้องจ้า หน้าตาดีทั้งคู่ คล้ายๆ กันเนี่ยเนาะพี่น้องนะ น้องซันกับบอสแพรวพราวลาวคล้ายๆ กัน หล่อมาก พระเอกนางเอก สวยงามมากค่ะ น่ารักมาก ใส่เสื้อคู่ชอบทั้งสองคนเลยจ้า สู้ๆ นะคะ สู้ไปด้วยกัน โตเกียวนาริตะ แม่พ่อตาฮักแท้ ตาแพง ตาซังคักว่าซั่นพี่น้อง ยายนิวก็อ่านคอมเมนต์เด้อพี่น้อง หมู่เจ้าอย่ามาว่ายายนิวเด้อพี่น้องจ้า น่ารักจังเลย นางบอสแพรวพราว น้องซันวงศธร โอ้ย น่ารักที่สุดเลย น้องซัน น้องแพรว ขอให้อยู่แบบนี้รักกันนานๆ นะคะ มีอะไรก็บอกกันนะคะ น้องซันน่ารักที่สุดเลย น้องทำงานคู่กัน กระแสตอบรับดีมาก เพราะเขาเอนเตอร์เทนเก่ง มีความสามารถทั้งคู่ ชมผลงานจ้า ขอให้เฮงๆ ปังๆ รวยๆ นะคะ ชอบคู่นี้จังเลย อย่าทิ้งกันนะคะ รักกันแบบนี้ตลอดไป ติดตามรักเสมอค่ะ น่ารักที่สุดเลยค่ะ น่ารักทั้งสองคนเลย เสื้อกะงาม คนกะหล่อกะสวย แม่นพี่น้องจ้า หล่อสวยคัก พระเอกกับนางเอกสุดยอดมากอีหลีพี่น้อง พระเอกกะหล่อหล่อ นางเอกกะสวยสวย โอ้ย สะออนเพิ่นเล่นลิเกนำกันพี่น้อง น่าฮักคัก พระเอกเล่นคือเตียน โอ้ย เป็นตาฮักคักพี่น้อง เว้ามาแล้วยายนิวสิได้กลับไปเบิ่งย้อนหลังอีกพี่น้องจ๋า ไม่งงนะคะ เพราะชอบ อ่านยังไงก็เข้าใจค่ะ เพราะรักเธอสองคนค่ะ รักรัก S&P น่ารักที่สุดเลย พระเอกนางเอกน่ารักจังเลยค่ะ แม่นพี่น้องจ๋าก็ขอให้พระเอกนางเอกเฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้า น้องซันวงศธร บอสแพรวพราวแสงทอง เดินทางไปทางใดก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัย ทุกเส้นทางเฮงๆปังๆรวยๆจ้า พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย